I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit.
อีกหนึ่งครั้งค่ะทุกคนค่ะวันนี้เรามาเที่ยวกันที่จังหวัดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูว่าบนถนนเชียงคานมีอะไรแบบน่ารับประทานบ้างกันตามโบกัสมาค่ะจีถนน
คนเดิน
คนเดินเชียงคานนะคะ เอาหนึ่งไม้ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เอาสองก็ได้ค่ะสองก็ได้ค่ะ นี่เขาย่างกันอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ
ถ่ายรูปก่อนก็ได้ค่ะลูก
นี่ดูดิเขาจีแบบเนาะ
จ้ะสูตรโบราณดั้งเดิมเลย
เป็นสูตรโบราณด้วยนี่
ของเราจะข้าวนุ่มค่ะลูก
ค่ะ แล้วก็มาดูแบบนี้เลยค่ะนี่ อยู่เมืองคานนะคะแป๊บหนึ่ง แล้วก็แวะกินแล้วก็แบบไม่ได้ถ่ายอะเนาะ ไม่ได้ถ่ายแบบนิดๆหน่อยๆอ๋อกดยังไงอะถือยังไงอะ พวกเธอเรากำลังจะกินต้มเส้นนี่ แล้วต้มเส้นคือหน้าตาคือแบบ ดีอ่ะนี่
ฉันไปน้ำส้มไปตามช้อนเปรี้ยวจี๊ด จริงเหรอ ก็ซื้อสิคะ ไม่กินคำเดียว เอา
อร่อยมากเธอจิ้งโกจิโกยัดไส้นี่เป็นปลาต้องโกแบบนี้นะคะ เธอปกติต้องต่อแถวนะคะ เธอที่เธอสั่งเหรอเธอสั่งอะไรอ่ะ
สั่งยา
เอาเหรอสั่งจ่ายไปก่อนเดี๋ยวฉันจ่ายให้นี่ อันเท่าไหร่ครับพี่
35ครับ
อันละ35นะคะเนื้อดีเขากำลังทอดอยู่ นี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่
นี่นะครับ
นี่ค่ะ แล้วทำไมปลาหมึกแถวบนถึงอร่อยกว่าแถวล่างอ่ะดู แถวล่างเขาได้3ตัว50 บาทนี่ แถวบนตัวละ50ดูดิอ๋อไม่ แถวบนตัวละ50หรอ พอขนาดไงทุกคนค่ะนี่ มาเชียงคานก็จะกินแถวไหนก็ซื้อเอาเลยนะคะ
มี2ตัวร้อย
อ๋อ2ตัวร้อย3ตัวร้อยนี่ไง อยากได้ของดีก็แพงหน่อยไม่ได้ว่าแพงนะใครชอบกินตัวใหญ่ตัวเล็กแล้วแต่รสนิยมจ้า นี่ไข่ปิ้งปิ้งไข่กันนะคะทุกคนไข่อะไรคะลุงไข่ทรงเครื่องหรือไข่ต้ม
เครื่องครับ
เอาไข่ทรงเครื่อง ดูดิเห็นไหม โอ้โห แล้ว อุ้ยมาสะดุดไข่อะไรนะคะ ไข่ปาล์ม
ไข่ปาล์มจ้า
นี่อุ้ยมีละไข่ปาล์มไข่มดแดงด้วย
อันนี้ไข่เป็นไข่มดแดงนะจ๊ะ
นี่ดูไข่มดแดงดิ โห ดูดินี่
อันนี้ธรรมดาจ้า
ไว้มันคือที่สุด ที่สุดธรรมดา20 ไข่มดแดงอันละ
จ้า 40 จ้า
อ๋อไม่ใช่ไข่มดแดง40ธรรมดาคือ 20 ทานได้เลยโอ้โหเหยาะซอสเนาะ
ใช่ค่ะ
เห็นแล้ว
แม็กกี้พริกไทยเติมได้เลยนะจ๊ะ
นี่น้ำลายไหลนะคะ เชียงคานนะคะ ทุกคนดูดิ นี่ไข่มดแดงอู้ใส่นี่ก่อน เหยาะเหยาะ
ไข่จะมีรสชาติหน่อยหนึ่งนะจ๊ะ
อ๋อเค็มอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อย่าเพิ่งใส่เยอะนะ
มาป้าทิ้งให้ลูกมาขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
อย่าเพิ่งใส่เยอะนะนี่หูไข่มดแดงอ่ะคือแบบ มันจะร้อนไหมอ่ะ
ร้อนนะ
ร้อนนะพี่กัสระวังนะ
ร้อนเนาะ
ร้อนค่ะ
ร้อนนะคะควันนะคะ
ดูลิ้นพองเลย
ร้อนมากเลย
งั้นค่อยชิมไป <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
<laughs> อ่ะอันนี้ธรรมดาจ้ะ
โอเคแป๊บนึงจ้ะ อร่อย
แม็กกี้พริกไทยหนูเติมได้เลย
เฮ้ย อร่อยนะ
อ่า เอาเหรอ
ร้อนจริงโอเค
ร้อนจริงค่ะ